จะดูภาพเห็นปะถ่ายภาพ
เห็น ปลาเทียม
สวัสดีพี่น้องป้องไปครับมื้อนี้ครับมื้อนี้เฮาก็มากินเนื้อเด้อพี่น้อง กินเนื้อยามมื้อเช้าครับ เนื้อวัวเด็กๆครับ กับเนื้อ
กินกัน
เนื้อติดมันครับพ่อแม่พี่น้องครับ
จะบอกว่า เอ้า
ติดมันเลย
มันยึดมันหรอกเนี่ยทางมันอันนั้นเพื่อนมันอันนี้
เออ เนื้อเนี่ยมันน่ะเออ
มันมีเนื้อย่างด้วยนี่
เนี่ย เนี่ยครับ กินเนื้อยามมื้อเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง
เราเพียเย็นกันจังเสีย
ครับเมนูหลากหลายครับมื้อนี้ อ่อมเนื้อครับ ลาบเนื้อรวนเนื้อ กับเอิ้นขี้ครับ ขี้เพี้ยครับ
พี่ไม่กินนะพี่
<laughs> วิถีชีวิตคนอีสานครับต้องกิน
พี่ว่าไม่กินนะ
ขี้เพี้ยครับเอิ้นขี้อ่อนมันล่ะครับกับปูครับ นี่ ของแท้ครับ
ซื้อขี้หมูผลมาย่างกินเฮา ไปซื้อโลตัสมันจึงถูก
ปูเพี้ยครับเขาเรียก
ซื้อน้ำพ่อใหญ่ขวดโลละสองโลละร้อย
นี่ครับ รวนเนื้อครับพี่น้อง
หอมหอม
หอมหอมครับ
หอมหอมผักอีตูผักกับใบมะกรูด ไอ้เรื่องว่าให้เขามาบอก บัวนอแดงๆอยู่อู
เอาตัวต้มตัวโทษโทษหางานกัน
รวนเนื้อครับ
เอ็ม
ถ้าไปขวายสุดยอดเลยพี่น้องนี่
เจ้าละ
มันบ่ยายบิ๊ก
มีเบียกเนาะ
กูเห็นว่าไอ้
อันนี้ก่อน
บ่เสีย
แค่หน้าไฟ
กินดิบเลยเห็นไหม กินดิบอยู่บ่เจ้า
เย็น แหงว่าซาโลเล่
นี่ครับเปิ้นลาบเนื้อ
ว่าเนี่ย
อันนี้อ่อมเนื้อครับ
ไอ้ไปอุบลเดชอุดมไอ้อีนั่น
อ่อมเนื้อนี่เด็ดครับอ่อมเนื้อใส่น่องงัวบ่เชื่อก็
ไอ้
เดี๋ยวผมสิตั้งให้เบิ่ง
งัวไอ้ เดือนหนึงมันขายร้อยกว่าตัว
เห็นบ่
เอาเอาขันเห็นน้อง
มีน่องงัวผม
อยู่อุบล
ว่าแน่เนาะ
ขายงัวออนไลน์
เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไม่เอา
สามัน
ไม่เห็นน่องงัวนี่ครับไข่สา ของแท้ครับ มาครับพี่น้องครับอ่อมเนื้อครับ
เราบ่กล้ามาคนหลายวันมันบ่กล้าย่างขำมาเบิ่งอยู่
ลาบเนื้อ บุญบ้านครับ บุญบ้านวันพฤหัสครับเขาเอิ้นมื้อ
เกียดอยู่
นี่ครับล้วนเนื้อ อันนี้อ่อมเนื้อ อันนี้ลาบเนื้อครับ <laughs> นี่ครับไม่ยาแล้วกินแซ่บครับ <laughs> แซ่บๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฝากไปถึงทางกรุงเทพเด้อครับ พี่น้องครับ เสี่ยวอยู่ไสมากินนำกันเด้อเสี่ยว
ไม่พวกนักเรียนอยู่ที่ก็มีแต่ใส่เอาแล้ว